เอ๊ะจะเห็นไหมเนาะเอ้ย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  ยังไม่เห็นเห็นยังเห็นยังนายโหนี่นายตาถั่วไปเนี่ย
Pain, you caused a permanent stain, which has a
สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ใน Brookhaven จะบอกเลยเนี่ยว่าภารกิจของเราในวันนี้สนุกแน่นอน เพราะว่าวันนี้นะคะพี่นิวก็จะมาทำการแบบว่าเล่นกับคนไทยนะคะหรือว่าเล่นกับน้องแฟนคลับ ภารกิจของเราก็คือเรานะคะจะมาทำการซ่อนสิ่งของใน map Brookhaven แล้วก็ให้เพื่อนเราไปตามหา ถ้าเกิดเพื่อนเราตามหาเจอ เอาไปเลยจ้าเงินจ้า แล้วก็เอาบ้านหรูพรีเมียมไปด้วย แล้วก็เอารถหรูพรีเมียมไปด้วยมาดูกันนะว่าเขาจะหาเจอไหม โดยการที่พี่นิวนะคะได้ชวนนายคนนี้นะนี่นายคนนี้นี่นายผมขาวที่มีแมวเกาะอยู่บนหัวนะ มาทำการสร้างห้องในโรงแรมโมเตลนะคะพี่นิวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราขอเข้าไปซ่อนของก่อนนะ ในห้องเนี้ย ส่วนนายก็อยู่ข้างนอกนะ แล้วนายคนนี้ก็บอกว่าได้ครับสุดสวยเป็นงานสุดสวยด้วยนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเราแบบว่าขอแบบว่าเข้าไปซ่อนของก่อนนะคะ ในขณะที่นายคนนั้นก็ยืนหันหลังให้ด้วยนะ เป็นคนที่แบบซื่อสัตย์มากเลยนะคะ โอเค เราจะซ่อนสิ่งของอะไรกันดี โดยการแบบว่าไปที่พ็อปดีกว่านะคะ ซ่อนเป็นต้นไม้ไหมทุกคนนะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้นไม้เนี่ยมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้โห ถ้าเกิดเราเอามาซ่อนเนี่ยต้นไม้มันจะใหญ่เกินไปนะ เอ๊ะ หรือว่าวางตรงนี้ฟึบโหมันจะใหญ่ไปนะโหต้นไม้มันใหญ่อะเดี๋ยวนะ มันจะใหญ่ไปนะ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้กำลังดีนะทุกคนนะ ซ่อนเป็นแจกันดอกไม้อะเอาไว้ตรงนี้ละกัน มาดูกันนะคะว่าเขาจะหาเจอหรือเปล่า ถ้าเกิดเรามาซ่อนแจกันไว้ตรงนี้ ไปเลยจ้า มาแล้วจ้า แล้วพี่นิวก็เลยบอกเขาว่ามาแล้วจ้า แล้วเราก็บอกเขาไปอีกว่านายต้องหาแจกันดอกไม้ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคหาเลยไหม พี่นิวก็เลยบอกไปว่าได้เลยไปจ้าดูซิว่าเขาจะเจอไหมนะอ่ะเราก็เดินตามเขาไปนะคะ เขาต้องหาแจกันดอกไม้ ซึ่งไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่นะทุกคนนะเขาก็แบบว่าเดินหารอบห้องเลย ถ้าเกิดเขาเจอทำไงเนี่ยเขาใกล้เจอแล้ว เขาใกล้เจอแล้ว เจอยัง เอ้ยเขาไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ จะบอกว่าแจกันที่เราแบบว่าวางไว้อะนี่อยู่ตรงหลังตู้นี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้สังเกตเหรอ ยังไงเนี่ย เอ้ยเห็นเป้า เห็นยัง เห็นยัง ยังไม่เห็นนะคะ ก็ยังเดินเข้าไปในห้องน้ำอยู่ เฮ้ยเขาไม่เห็นจริงเหรอ สาบานเถอะ เจอแล้ว เขาบอกว่าเจอแล้ว เย้ เขาบอกว่าเจอแล้วนะเก่งมากเลย เย่เย่เย่แล้วคราวนี้นะพี่นิวก็เลยบอกเขาไปว่าเก่งมากนะคะ พี่นิวก็เลยบอกไปว่าเล่นอีกรอบนึงนะคะ ถ้าหาเจออีกเราจะให้ของนายเอาไปไหนเอาล่ะ พอเราบอกว่าเล่นอีกรอบนึงหายไปเลยเอาอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ตกใจนึกว่าหายนะ นี่เราก็บอกว่าได้สิสนุกสนุกนะคะอ่ะนี่นายตามมา นายตามมาแล้ว come on come on เราปิดสถานที่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปโรงหนังดีกว่าทุกคนนะไปเล่นซ่อนสิ่งของในโรงหนังดีกว่า ครั้งนี้นะคะเราจะไปซ่อนของในโรงหนังนะทุกคนนะ มาค่ะ มาซ่อนของในโรงหนังตามมาเลยจ้า แล้วคราวนี้นะเราจะบอกเขาว่าเรานะคะจะซ่อนของในโรงหนัง พี่นิวก็เลยบอกเขาว่ารอตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปซ่อนของในโรงหนังก่อน โอเค มาจ้า เขาก็บอกว่าได้ซ่อนตรงไหนดีทุกคน โอ้โหเนี่ยนะ มันมีแต่เบาะ มีแต่เก้าอี้ จะซ่อนตรงไหนดี แต่ประเด็นคือตอนนี้เราจะเอาสิ่งของอะไรดีอะเอาเป็นกล่องของขวัญไหมอะลองดูกล่องของขวัญนะคะ โอ้โห แต่ว่าเราจะซ่อนตรงไหนดีละเนี่ยให้มันดูแบบว่ามิดชิดตรงนี้ไหมโหมันใหญ่ไปปะเนี่ยกล่องของขวัญมันก็ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยทุกคนนะตอนนี้คิดหนักแล้วนะคะว่าเราจะซ่อนอะไรดีป้ายไหมพิซซ่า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 เดี๋ยวนะพิซซ่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นนี่ไงเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เอาเป็นน้ำปั่นละกันนี่น้ำปั่นไม่ใช่น้ำปั่นมรณะนะตรงไหนวางได้ตรงไหนวางได้มันเห็นชัดนะมันเห็นชัดมากเลยจนเราไม่รู้ว่าเราจะไปวางตรงไหนตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมฟึบโอเคตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่แบบว่าคนไม่ค่อยสังเกตอ่ะไปคุยเขากันนะฮะเขายังอยู่เขายังอยู่นะฮะอะไรเนี่ย ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาร้องเพลง <laughs> มีการนั่งร้องเพลงรอด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนายแป๊บนึงนายรู้เหรอว่าหาอะไรอ่ะพี่นิวก็เลยบอกไปว่ารอบนี้นายต้องหาน้ำปั่นนะโอเคป้าน้ำปั่นน่ะไม่ใช่น้ำปั่นมรณะนะแต่ว่าเป็นน้ำปั่นน่ะโอเคป้าแล้วเขาก็บอกว่าโอเคอ่ะเขาเข้าไปหาแล้วนะคะ <laughs> จะบอกว่ามันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าเขาไม่สังเกตไงเอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไงเอาไปนั่งดูหนังอีกดูหาก้อนไหมล่ะสาบานเถอะว่านายไม่เห็นจริงๆมันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> มันอยู่ตรงนี้เลยนะเอายังไงเนี่ยเห็นยังเห็นยังจ๊ะเฮ้ยจะเห็นไหมเนาะเอ้ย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  ยังไม่เห็นเห็นยังเห็นยังนายโอ้โหนี่นายตาถั่วไปเนี่ยมันอยู่กรงนี้นะนี่เราแบบว่ายังไงเนี่ยหรือว่านายแกล้งไม่เห็นเนี่ยเฮ้ยเห็นหรือยัง <laughs> เห็นยังอะนะสักทีเถอะเห็นเถอะนะสาบานเถอะว่านายไม่เห็นฮะเจอแล้วเจอแล้วนะคะ <laughs> โอเค เขาบอกว่าเขาเจอแล้วนะคะเก่งมากเก่งฝุดๆไปเลยแย่ออกมาเลยออกมาเลยนี่จ้ะเดี๋ยวเราจะให้ของตอบแทนนายนะนั่นก็คือเอารถหรูไปเลยจ้า นี่เลยเอารถหรูคันนี้ไปเลยนะจ๊ะพี่นิวก็เลยบอกไปว่าให้เลยเอาไปเลยเอาไป แล้วเขาก็ถามว่าแต่จะให้อะไรเราแล้วเขาก็บอกว่าคุณพระ <laughs> คุณพระเลยเหรอถ้าเกิดฝรั่งจะพูดว่าโอ้ my god นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยจะบอกว่าคุณพระพี่นิวก็เลยบอกกับเขาว่าเอาไปขับเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าขอบคุณมากไปเลยนะเอาจ้ะไปเลยจ้ะเอาไปเลยจ้ะแล้วเขาก็ขึ้นไปนั่งขับนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะขับไปไหมนะอ่ะโอเคทุกคนสรุปว่าภารกิจของเราสำเร็จไปแล้ว1คนนะคะเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนคนต่อไปดีกว่าเพื่อที่จะมาเล่นเกมหาสิ่งของกับเราอ้าวแล้วสรุปยังไงเนี่ยนายไม่ขับเหรอฮะเราก็เลยถามเขาไปว่าไม่ขับมาทำไมนายถึงไม่ขับแล้วเขาก็บอกว่าเราขับแค่นี้พอแล้วเธอเอาไปเถอะนะเราเกรงใจ <laughs> มีเกรงใจด้วยอ่ะโอ้ my god สวัสดีจ้าโอ้โหนี่ตัวอะไรล่ะเนี่ยเดี๋ยวทำไมนายแต่งเป็นตัวอะไรอ่ะมันดูน่ากลัวไปหน่อยนะจะชวนนายมาเล่นหาของนายจะเล่นกับเราหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ยรู้สึกว่าเรามาเจอคนไทยนะคะเนี่ยแต่งตัวเป็นแบบว่าตัวดำๆทั้งตัวเลยเขาถามพี่นิวว่าตัวจริงไหมพี่นิวก็เลยบอกว่าตัวจริงนะคะนิวก็เลยบอกว่ามาเล่นภารกิจกันไหมนะคะนี่ไงเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับเรานะโอ้แบบนี้ก็ง่ายเลยนะคะงั้นเราก็มาเล่นกับน้องแฟนคลับที่เป็นคนไทยดีกว่านะพี่นิวก็เลยบอกไปว่าเราอ่ะจะไปซ่อนของนะนายต้องหาให้เจออ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยยังไง เขาบอกว่าได้ครับโอเคเดี๋ยวเรานะคะขอเขาอุ้มไปเลยดีกว่านะคะปุ๊บไปเพราะว่าเรานะจะไปสร้างบ้านคฤหาสน์หรูนะคะขอสร้างเป็นบ้านหลังนี้ละกันนะบ้านหลังแรกนะจะบอกว่าในคฤหาสน์ทั้งหมดเนี่ยพี่นิวชอบบ้านหลังนี้ที่สุดมาเลยจ้ามาเลยจ้าตามมาตามมาเรานะคะจะมาทำการซ่อนของในคฤหาสน์หลังนี้โอ้โหซึ่งมันเป็นแบบว่าคฤหาสน์หลังใหญ่มากถ้าเกิดเขาหาเจอนะคะบอกเลยนะคะว่า บอกเลยนะว่ามันจะยากนะเพราะว่ามันหลังใหญ่มากนี่เลยพี่นิวก็เลยบอกกับน้องไปว่าเดี๋ยวขอไปซ่อนของก่อนนะรอตรงนี้นะเอาแหละเราจะไปซ่อนตรงไหนดีขอไปซ่อนชั้นบนแล้วกันนะทุกคนนะมาดูกันนะคะว่าเราจะซ่อนอะไรดีซ่อนปืนดีไหมทุกคนนะมาดูกันเนี่ยอ่ะอ๋อจะบอกว่าปืนมันมีแค่แบบเดียวนะทุกคนนะถ้าเกิดพี่นิวเอามาแปะผนังแบบเนี้ยเอาเฮ้ยใครเดินเข้ามาแป๊บหนึ่งไผนี่โจรเหรอมีโจรเข้าบ้านเราเฉยเลยถ้าเกิดเราเอาปืนแปะไว้ตรงนี้มันง่ายมากเลยนะแต่ด้วยความที่คฤหาสน์หลังนี้มันใหญ่งั้นพี่นิวนะคะซ่อนแผงปืนแล้วกันนี่เรียกว่าซ่อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปดูกันนะคะว่าน้องแฟนคลับนี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ยเฮ้ยนายเป็นใครรู้สึกว่าตอนนี้มีคนมาเต็มบ้านเราไปหมดเลยนะคะแล้วพี่นิวก็บอกว่าต้องหาแผงปืนให้เจออ่ะดูนะคะว่ายังไงเขาบอกว่าครับนะซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเขาจะหาเจอไหมมันหาง่ายมากเลยนะอ่ะนี่จะบอกว่าอยู่ชั้นบนจ้าอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนโอเคเขาขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะตอนนี้เขาก็มาหาในห้องน้ำเนี่ยรู้สึกว่าเขาใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นเป้าเห็นเป้าเห็นเป้าเห็นยัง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 นายเห็นยังเห็นแผงปืนยังเห็นยัง <laughs> ใช่ไหมคิดว่าใช่ไหมถ้าเกิดคิดว่าใช่ก็ตอบมาว่าใช่ไหมแล้วเขาก็ถามมาว่าใช่อันนี้ไหม <laughs> พี่นิวก็เลยบอกว่าใช่เย้เก่งมากเลยเก่งมากเลยโอเคเก่งมากแล้วเราก็เลยบอกเขาไปอีกว่าเล่นอีกรอบนึงนะเดี๋ยวจะมีของให้โอเคอะเราก็เลยบอกเขาไปว่ารออยู่ในห้องนี้ก่อนนะขอไปซ่อนของก่อนนะแล้วเขาก็บอกว่าได้ครับผมจะรอโอเคไปมาซ่อนของตรงสระว่ายน้ำดีกว่าจ้าซ่อนอะไรดีอะเดี๋ยวขอมาดูก่อนนะคะเราก็มาดู prop นะคะว่าเราจะซ่อนอะไรดีซ่อนเป็นตู้เซฟไหม ซ่อนเป็นตู้เซฟดีกว่านะนี่เดี๋ยวพี่นิวนะจะเอาตู้เซฟนะคะปักไว้ในสระว่ายน้ำนะคะแบบนี้นะคะตู้เซฟนะคะเราซ่อนไว้นี่ตรงสระว่ายน้ำตรงนี้ถ้าเกิดไม่มองดีๆเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะคะโอ้โหในขณะที่นายคนนี้นะมาปล้นตู้เซฟมาแล้วใจเย็นดีนายเดี๋ยวเรากำลังเล่นแบบว่าซ่อนของอยู่โอ้โหขึ้นไปหาคนนั้นดีกว่าว่าเราได้ทำการซ่อนของเสร็จแล้วอยู่ไหนว่าอยู่ห้องนี้แน่เลยยังอยู่ไหมเนี่ยมาดูกันนะคะฟึบโอ้โหยังอยู่พี่นิวก็เลยบอกว่ามาแล้วจ้าครั้งนี้ให้ไปหาตู้เซฟนะมาดูกันนะว่ายังไงแล้วเขาก็บอกว่าได้ครับไปแล้วจ้า <laughs> เอาไปไหนอะไปไหนเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเข้าไปในห้องนี้เขาเข้ามาในห้องนี้นะคะเราก็แบบว่าทำการเดินตามจ้าดูซิว่าจะเจอไหมดูซิว่าจะเจอไหมเนาะรู้สึกว่าครั้งนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปยืนรอด้านล่างดีกว่านะอ่ะดูซิว่ายังไงเนี่ยเขาวิ่งลงมาแล้วนะจ๊ะนี่วิ่งลงมาตรงนี้แล้วแล้วทำไมต้องแต่งตัวเป็นสีดำแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้มองยากมากยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะเจอไหมจ๊ะ <laughs> รู้สึกสะใจมากที่เราแบบว่าซ่อนดิบดีมากตอนนี้เขาวิ่งไปไหนแล้วอ้าววิ่งมาในห้องนอนนี้นะคะยังไม่เจอยังไม่เจอโอ้โหหาแบบทั่วบ้านของแท้ทุกคนบอกเลยนะคะว่าหาแบบทั่วบ้านของแท้เฮ้ยเขาเดินออกไปตรงบริเวณตรงสระว่ายน้ำแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอไหมมาลุ้นกันนะคะจะเจอไหมเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาดำลงไปในน้ำนะทุกคนนะเขาว่ายลงไปในน้ำอ้าวเดี๋ยวนะจะบอกว่าตู้เจอเหรอเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเขาเจอแล้ว <laughs> เก่งมากเนี่ยเขาก็บอกว่านี่ไง เย้เก่งมากนะคะโอ้โหจะบอกว่าเราเจอคนที่แบบว่าหาของเก่งแล้วเนี่ยพี่นิวก็เลยบอกว่าเก่งมากเลยเก่งฝุดๆไปเลยจ้าแล้วคราวนี้เราก็เลยถามเขาไปว่าได้ join group พี่นิวไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเขา join group พี่นิวเนี่ยพี่นิวว่าจะให้ Robux กับเขานะเป็นการตอบแทนแล้วเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจค่ะเราก็เลยบอกไปอีกว่าถ้า join group เนี่ยพี่นิวจะให้ Robux งับอ่ะก็ไม่รู้นะคะว่าเขาได้จอยมาไหมนะแล้วเขาก็บอกแป๊บนะคะพี่อ่ะเรามาลุ้นกันนะคะว่าเขาได้ join group พี่นิวหรือเปล่านะคะแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าหนูจอยแล้วค่ะโอ้โหพี่นิวก็เลยบอกว่าขอชื่อในเกมอ่ะเพราะว่าเราต้องใช้ชื่อในเกมเขานะคะในการที่จะโอน Robux แล้วเขาก็พิมพ์ชื่อมาแล้วนะคะแล้วคราวนี้นะคะเราก็ได้มาทำการ search ชื่อเขาในกลุ่มพี่นิวปรากฏว่าเจอด้วยนะคะเจอจริงๆนะทุกคนน่ะคือคนนี้นะเขาอยู่ในกลุ่มพี่นิวจริงด้วยนะโอเคค่ะทุกคนเราก็ทำการให้เงิน Robux ไปเลย50 Robux นะคะนี่พี่นิวให้ไปเลย50 Robux นะแล้วก็กดอันนี้ปุ๊บนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วน้องคนนั้นก็ได้เงิน Robux จากพี่นิวไป50 Robux นะแล้วเราก็เลยบอกเขาไปว่าให้ไปลองเช็คดูนะว่าได้จริงไหมนะแล้วน้องแฟนคลับก็บอกว่าใจดีจังแล้วน้องแฟนคลับก็บอกว่าเข้าแล้วค่ะเย้ โอ้โหโอนไวเข้าไวซะด้วย Robux <laughs> และนี่ก็คือร่างอวตารจริงของน้องแฟนคลับนะคะนี่ที่เป็นตัวร่างดำๆเมื่อกี้นี้นะคะนี่เขาคือร่างแล้วนะคะโอเคเอาละค่ะสรุปว่าภารกิจของเราในวันนี้สำเร็จนะคะโอ้โหรู้สึกดีใจมากเลยนะที่มาเจอคนไทยแล้วก็มาเจอน้องแฟนคลับนะคะแล้วก็มาร่วมเล่นเกมด้วยกันจะบอกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะทุกคนนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะครั้งหน้าจะเป็นภารกิจอะไรหรือว่าจะมีการแจก Robux ไหมก็ต้องรอดูกันนะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บพี่คะหนูขอเล่นด้วยได้ไหมคะซ่อนของใช่ไหมได้ข่าวว่าได้ Robux อะเล่นด้วยได้ปะนี่พี่ขอเล่นด้วยดินะอย่าออกช่องด้วยอะได้ข่าวว่าเล่นซ่อนของได้ Robux ไม่ใช่หรอนี่พี่เล่นด้วยดิครับได้ Robux เหรอโอ้โหผมอยากได้บ้างอะโอเคตอนนี้มีแต่คนอยากได้ Robux นะแล้วก็มีคนอยากเล่นเกมกับพี่นิวงั้นไว้คลิปหน้าแล้วกันนะไปก่อนนะทุกคนนะขอไปเติม Robux ก่อน Robux หมดแล้ว
Play song.
If you try, you just might get a little.